สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ มี
รายงานข่าวซาโปรการ
คนเดินผ่านมาแล้วพี่
มีคนเดินผ่านมาแล้วจ้า
เราจะหลบซ้ายหลบสะพานแล้วกัน
วันนี้ก็จะมาพูดถึงบางเรื่องบางราวที่เกี่ยวข้องกับ สถานการณ์เยอรมนี
พี่ลงไปอีกหน่อยได้ไหมหนูหลบไม่ทันได้
อือฮึ อืมจ้า เยอรมนีที่ว่า
<laughs> หลบ
อืม
หลบไอ้นี่
เมื่อเช้านี้ก็มีคนส่งข้อความส่งอะไรบางอย่างบอกว่า รัสเซียจะถล่มยุโรปว่าสั่น ก็ตกอกตกใจฉันแต่ฉันไม่ตกอกตกใจบางคนก็ตกใจเนาะแต่อีกอันหนึ่งก็คือ มีวันนี้มีสัญญาณเตือนภัย บางคนก็บอกว่าตกใจ
อ๋อสัญญาณ
อ๋อสวัสดีจ้าสวัสดีกันก่อนเนี่ย
สวัสดีแล
เออสวัส้ดีแล้วฉันสวัสดีทางกล้องแกนะอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เป็นวัน
<laughs>
พฤหัสที่ 11นะ
วันนี้ก็ตกใจ
10 กันยายนก็ตก
จะเล่าเรื่องความตกใจก่อนไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
หรือจะเล่าเรื่องดีใจก่อนดีแบบ
อ่ะให้คุณเอาพูดก่อนนะ
ก็คือ
อืม
กลัวคนจะเดินผ่าน
อืมอืมอืม
ก็คือเขาก็จะมีอย่างที่พี่ว่า
อืม
รัสเซียเขาก็ประกาศ ว่า
คือเขามีสามีที่จะบอกเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆข่าวคราวเขาฟังเนาะแต่ฉันมันมีผัวเอา
อืม ใช่ <laughs> เขาก็เลยส่งข่าวเราก็ตกใจ
เออว่า
เมื่อวานนี้เขาส่งข่าวว่า
อ่าฮะ
จะปราบยุโรปอะไรประมาณเนี้ย
ใครจะปราบ
ก็รัสเซียไง
ปูตินนี่
<laughs> อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเยอะ
เอาเชิญเอ่ยไปแล้วเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไร
เอ้า ก็ต้องตัวบุคคลก็ต้องมี
คราวนี้วันนี้ โอ้ย SMS ดังมา ทั่วทุกโทรศัพท์ทุกเครื่องเลยเราก็
เขาเรียกว่าสัญญาณเตือนภัย
สัญญาณเตือนใช่ มาดัง
ไม่ใช่ SMS หรอกแล้วสัญญาณเตือนภัย
อ่ะพี่ก็แปลไทยให้เป็นไทยก็แล้วกัน พี่ก็รู้ว่าหนูพูดไม่ถูก
โอ้ เอออ่ะอ่ะอ่ะ
พูดไม่ค่อยซัด
เอออ่ะว่าสัตว์ก็สัตว์
<laughs> แล้วคราวนี้ก็เลย ตกใจโผล่หน้าต่างมาดู
อ่ะ
โอ้โห
เออ
แล้วบ้านหนูอยู่ติดไอ้นี่ด้วยพี่
ถนนติดถนน
ติดถนนค
เออ
นแบบอย่างเงี้ย
อือฮะ
มองกันเลิกลักเลิกลักซ้ายฝาซ้ายฝา
อือฮะอืม
หนูก็ทำไงดี
อือฮึ
สงสัยมาแล้วทนเขาจะเตือนเมื่อวานนี่เองหนูจะหลบเขาตรงนี้ก่อน
อืม อืม อืม
หนูทำไงดี สามีเพิ่งจะเตือนเมื่อวานเองมาแล้วเหรอ นึกอย่างนั้น ส่ง SMS ส่งไอ้ข้อความไปให้แฟนแฟนก็บอกเขา
เออ จ้ะ
test
เออ
พอเขา test
เขา warning เออเขาทด
เขาทดสอ
เออเขา
บถ้าเกิดว่าเกิดภัยอะไรขึ้นมาจริง
อืม
ๆ เนี่ย
เขาก็ต้องทดสอบภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นนะ
จะ ใช่
ไม่ใช่ว่าอืม
คราวนี้หนูเปิดหน้าต่างออกไป โอ้
อืม
คน
นี่
หน้าตาเหลอหลากัน
นี่สะพานนี่เขาเคย
นะ
ไม่ใช่เล่าให้ฟังเรื่องสะพานนี่เดี๋ยวเขากำลัง
ไม่ฟังเรื่องสะพาน จะฟังเรื่องสงคราม
สะพานนี้ฉันสองคนมา ทำคอนเทนต์กันอยู่ด้วยกัน
<laughs> คราวนี้ก็
กูเหรอเว้ยเฮ้ยกูนี่คนไทย
<laughs> จะทะเลาะกันตาย
มึงรู้บ้างไหมเฮ้ยใครเป็นคนทำ
คราวนี้ก็ หน้าตาเหวอหวา
ทีนี้ก็เครียดกัน
โอ้ยไปดูคน
ไอ้ฉันก็จะจบเขาก็ไม่ยอมจบ
ไม่ได้เป็นแต่หนูนะพี่หนูก็เลยโทร sofort โทรทันทีเลยไปหาแฟนหนูว่า
เออ เออ
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเขา
เออ
test โอเคสักพักหนึ่ง
เออเขาบอกเขาเตือนภัย
คราวนี้
ศูนย์เตือนภัยประจำวัน
มันไม่ได้เตือนโทรศัพท์มันเตือนข้างนอกเสียงหวออีกแล้วหนูก็วิ่งออกมาดูอีกวันนี้
เออ ก็บ้านพี่ก็เตือนอยู่ที่มือถือพี่รู้แล้วแหละมันเป็นประจำ
เตือนมือถือและเตือนในหมู่บ้านก็เตือนด้วยไงวันนี้หนูก็เลยเอา
อืม จ้ะจ้ะอืม อืม
นะคะที่ไปที่มาข
ไป ของความตกอกตกใจแล้วก็ส่งข้อความไปถึงฉันว่าโอ้ยพี่ตอนนี้
องการ นะความไม่สงบ
รัสเซียมันก็จะบุกเยอรมันวะซ่านพี่ก็เออเอาบุกก็บุกเขาตายกูก็ตายกับเขาแหละไปการงานเนี่ย เขามีชีวิตรอดกูก็รอดกับเขาว่ะโอ้ยทำไงเนาะจะหนีไปไหน
ไปให้ยาวๆหน่อย
ในเมื่อชีวิตมันเป็นอย่างนี้เออ
นะ แต่ที่มาที่ไปขึ้นต้นอย่างนี้นะคะแต่ว่าเราอยากจะมาพูดถึง
อันนี้คือในเยอรมันต่อไปเรา
แม่พัก นะคะ
เคลื่อนย้ายนั่งเครื่องบินชูด
<laughs>
ไปที่
คือ
ประเทศไทย
ตั้งใจว่าจะมาพูดถึงแม่ทัพ
คืออย่างนี้คือคุณเพนนี่เขาเป็นคนที่ทำข่าว
ภาคสองเนี่ยแหละ นะ
เนาะทำข่าว
เราฟังข่าวเราก็ชอบติดตาม
อืม ตอนข่าว
ก็เลยชวนพี่เขามา
ฉันวันนี้เอาของมาฝากเด้อคุณอีทเด้อเอาของมาฝากเมื่อวานนี้ไปกินอาหารบ้านคุณอีทเด้อเอากิน
<laughs> แม่พี่ก็แชร์ไปหาครูอีทมั่งอะไรมั่ง
เออ
ก็ฟังข่าวไปทีเดี๋ยวครูอีทจะค่อยไปทำอีกเรื่องนึง
เอาไม่ต้องอ่ะ
<laughs> ครูอีทบอกว่าให้กูเข้าฟิล์ม <laughs> ก็กำลังจะถูกพูดถึงแม่ทัพนะคะ
เออเอา
อ่ะเดี๋ยวหนูก็เคลื่อนมั่งเลยนี่หนูก็ใบไม้เหลืองแล้วเนี่ย อากาศเมืองไทยเห็นไหมเอ้ย
ใบไม้ร่วงพวงปลิวผิวไฟ
ใบไม้ร่วงประกาศอากาศที่เยอรมัน
ร่วง ตอนนี้ก็คือใกล้สู่ฤดูใบไม้ร่วงเด้อ
นะ
นี่ใบไม้ร่วงมันร่วง
ร่วงแล้วค่ะพี่เหลืองแล้วร่วงแล้วไม่ใกล้แล้ว
เหลืองบ้างร่วงกำลังร่วงกำลังเหลืองเด้อชีวิตเราจะไม่
ตะแบกบานแล้วร่
ร่วงเหมือนเธอมีความสุขนะ
วง สีม่วง
วันก่อนโอ้ยฉันมานี่กูอยากจะแทรกแผ่นดินกลับ
เอาจะให้เห็นไหมก็ชอบงัดอดีตมาเดี๋ยวถ้าพี่งัดนะ
ก็แซวไงแซว
ถ้าพี่งัดแล้วหนูยาวนะ
เอาเล่าเรื่องเมืองไทยเอาคุณนี่นั่งเก้าอี้นี่
ก็ ยุงไหมล่ะ บางบีมันนั่งให้พี่พัก
เอา ยุงกับเรื่องของยุงเนาะ
หนูเคยมานั่งพักแล้วถ่ายรูปชุดสีฟ้าเนี่ยมานั่ง
นี่ได้ใบไม้ ใบไม้ร่วงเลย
มานั่งก่อนพักก่อน มานั่งพักเล่าเรื่อง
พักเล่าเรื่อง
ตรงนี้ไม่มีคน
พัก
ไม่ค่อยมีคนเดินผ่านเท่าไหร่
ก็เห็นไหมบ้านหนูก็มีคนนึงใส่เสื้อสีชมพูมาหนู
แต่ไม่เป็นไรก็นานๆที
ลอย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 มา
นะคะเหตุการณ์
เราก็ มาทำ
บ้านเมืองเราก็ฟังทุกวันฟัง
โอ้ยเนาะวันนี้ช่วงนี้ฉันก็ฟังข่าวอย่างมากมายไม่ค่อยคิดถึงใครหรอกช่วงนี้
คือ
<laughs> ฉันก็ติดตามข่าวเหมือนกันเลยแต่ก่อนฉันไม่ค่อยติดตามข่าวก็เชิงระเบิกนะแต่ตอนนี้ฉันก็ติดตามข่าวแล้วก็
มัน นะไม่ค่อยไม่ต้องไปคิดอะไรให้มัน
อืมอืม
หมกมุ่นหัวใจแต่ก็คือนั่นแหละ
เหรอ อืม
ทำข่าวมันก็ยิ่งจะหมกมุ่นนะหนูว่า
อืม โอ้ยพวกที่ทำข่าวอยู่มกมุ่นเพราะว่า
ทำไมหนู
ไหนจะคิดเรื่องราวที่จะทำไหนจะคิดไหนจะพูดไหนจะ
ในหนูจะกางไอ้นี่ไม่ได้
เออ
อุ้ยไป เราก็ทำไปตามไอ้นี่ของเรา
เออเออ คือเอาคือว่าเราทำ
พี่ปกติมัน <laughs> หนูมีปัญหาอีกแล้ว
พี่ไม่มีปกติหรอกพี่ผิดปกติตลอดชีวิตพี่นี่
ทำไมหนูกางไม่ได้อะ
เออฟังไม่ได้ก็เรื่องของหนูนะไม่ใช่เรื่องของแมว
จะให้ช่วยได้ไหม
โอบอ
เห็นไหม
ฉันไม่มีความช่วยเหลือใครแต่ฉันเป็นคนใจดำ
นั่นแหละเดี๋ยวหนูก็ว่างั้นแหละ
ใจดำ
หนูก็คิดเหมือนกัน
โอ้ใครจะไปรู้ว่าความใจดำของมนุษย์มันเป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนะ
คนแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความ
พี่หนูบางทีหนูก็ทำอะไรไม่ได้เฉยเลยนะพี่ต้องช่วยหนูละ
เออ
พอดีจะกางหรือว่าไปตัดต่อดี
โอ๊ย นั่ง <laughs> นึกว่าแต่มันถึงแล้ว <laughs> มันยังไม่ถึงเลย
เอานี่เอากล้องหนูไปเอากลางขาให้หนูก่อน
เอาของพี่ก็ยังไม่เรียบรอบเรียบนี่
กลางเนี่ยกลางทำไมหนูกลางไม่ได้
อะไรวะนี่
แค่จับกลางเฉย
คือ เขาเรียกว่าคนเราอะเนาะ
บางทีหนูเครียดบางทีแค่เปิดขวดอะไรเนี่ยหนูเปิดไม่ได้
มันขี้มูกน้อยมันไหลนะมาเดี๋ยวพี่จะดูให้
มาดิ ไม่ต้องดูขนาดนั้นพอแล้วเอาดูก็ดู
อ้าว อือฮึ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่
บางทีแค่ขวดอะไรเนี่ยหนูก็นั่งเปิดอยู่งั้นหนูเปิดไม่ได้
เดี๋ยวไม่เป็นไรเธอต้องหาผู้ช่วยเช่นพี่อย่างเงี้ย
บางที <laughs>
แต่ช่วยพี่แต่ช่วย
ต้องแบบว่าหัวพี่หายนะพี่ต้องเอาของพี่ขึ้นหน่อย
เอา
ของพี่ก็เป็นเดี๋ยวเอากระเป๋าลง นะคะกว่าจะจัดเวทีได้นี่ก็เล่นไป
เป็นไรแล้วของเราโอแดดไปเถอะ
อันนี้
เออเอาไป
โอเคของหนูโอเคเลย
ของพี่ก็โอเค
พี่นี่แจ่มปะหนูถ้าจะซื้อ
อือฮึ
ก็นะคะวันนี้มาเนี่ย
เขาจะซื้ออะไร
อ่ะ ไปซื้อ
มือถือใหม่ เออ
อ่ะวันนี้มาไหว้มากราบไหว้
ฉันไม่มีหรอกมือถือสวัสดี มาสวัสดีมาสวัสดีมากับ
กราบไหว้ กราบไหว้
อากับอะไร คู่เดี๋ยว
แม่ทัพภาคสอง
เดี๋ยว
หนูจะ
เราเป็นคู่หูคู่หานะเด้อ
หนูพี่ไม่เอาหนูไม่ฮาไม่เฮอไม่เอา
เราเป็นคู่หูคู่หาอ่ะ อ่ะอ่ะ เออวันนี้ไม่ใช่หาคู่หูคู่เอาเรื่องเอาราวอ่ะสวัสดีจ้ะ
<laughs> คู่อะไรก็ไม่เป็น
ไม่เป็นคู่เอาคนนี้
เป็นคู่กันเฉยๆนี่แหละ
คนนี้
คราวนี้ก็คือ
เออ
นะหนูกำลังจะไหว้สวยๆนะ ไหว้กับแทนประชาชนอาจจะไหว้ไปแล้วก็ได้โอ้ยตายถึงจะมา
เอาเขามากันจะ
เหตุการณ์ไม่สงบ
การในสงบในชีวิตคือว่า
<coughs> ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ
อืม อืมอืมอืม
ก็
เนาะชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละเธอเดี๋ยวให้เขาเรียบเรียงให้เขานั่งสบายๆก่อนเพราะว่าเพิ่งตั้งอันนี้เสร็จแล้วให้เขาคิดว่าเขาจะพูดเรื่องราวอะไรส่วนตัวฉันก็อยากจะพูดว่าวันนี้ฉันก็มาหาเขานะวันพฤหัสตอนเย็นนี่แหละที่นี่ก็เลย เขาก็ชวนมาทำเรื่องราวเทมาในเรื่องของ เมืองไทยด้วย แล้วก็ เยอรมันดาเยอรมันว่าไปแล้วตอนนี้เมืองไทย
นี่9 นาทีแล้วนะเนี่ยพี่
อ่ะ 9 นาทีก็ไม่เป็นไรเราจะพูดอีกครึ่งนาทีเอาพูดไป <laughs> ให้โอกาส
ก็ไม่มีเทียมาอะไรนอกจากจะมาขอบคุณ
อ่ะขอบคุณ
แม่พัก
อ่ะขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณทหารทุกคน
แม่ทัพภาคที่ 2 นะคะที่ เป็นร่มโพล่มไทรเป็นที่พึ่ง
ให้ครับ
คือคนไทยตอนนี้ก็คือ มีแม่ทัพนี่แหละที่ทำให้อุ่นใจ
คือตอนนี้คนไทยนี่ก็ว้าวุ่นเนาะ
นะ อุ่นใจ
คือรัฐบาลเก่านี่ก็เหมือนกับว่าไม่ใช่เหมือนเราก็คือพับไปแล้ว ก็ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมาทีนี้พอได้ขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่า
เหมือนจะแย่
มันก็ยังเหมือนก็จะมีอะไรอะไรต่อมีอะไรก็ช่างมันเถอะเรื่องของการมีการเริ่มต้นใหม่
เหมือนจะไม่ดีขึ้นอ่ะ
จะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ตอนนี้
ให ม่หรือเก่าก็ยังไม่
เราอยากจะขอบคุณท่านแม่ทัพขอให้ท่านอยู่ยังอยู่เด้อ
นะ
ได้ข่าวว่าท่านจะได้รับพระราชทานอยู่ต่อจนถึง6 เดือน ยังไงนะประเทศไทยยังไงก็
ต้องเป็นกำลังใจให้คนพ่อ
ต้องเป็นกำลังใจ
รู้เริ่มขออภัยร้อน
จาก เยอรมนีจากเราสองคน
นะคะ
เรายัง กูละเว้ยเฮ้ยกูนี่คนไทย
หน้าขาวใช่ไหม
มึงรู้บ้างไหมเฮ้ยใครเป็นคนทำเอากูละเว้ยเฮ้ย
ร้อน เฮ้ย
ใครมันเหยียบย่ำ
เออ
ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจมมันไปแล้ว อย่ามาทะอึงฟ้าให้ลงต่ำอย่ามาจำหัวใจของคนไทยแค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย แล้วทำไม มือกฎหมายถึงไม่ทำงานมันทำแล้วตอนนี้มือกฎหมายได้ทำแล้ว เมื่อคุณได้รับผลกรรมเมื่อคุณเข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็ขอให้ กรรมนั้น สมบูรณ์
โทษนะกล้องหนูมัน ปึ๊บนิดนึง
นี่
มันเอียง
คือสิ่งที่เราได้ข่าวที่เรามาอยู่เยอรมนีจ้ะ
จ้ะ
ขอบคุณท่านแม่ทัพอยู่ก่อนเด้ออยู่ก่อนเพราะว่าคนไทยตอนนี้กำลังว้าวุ่นแต่ก็ดีใจตรงที่ว่าหนึ่ง
<laughs>
เยาวชนไทยรักท่านแม่ทัพภาคที่สอง
ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าก็มีอีพวกไม่ใช่อีหรอกไม่ก็มีท่านที่ มองว่าท่านแม่ทัพนี่
ไม่ตก
แม่ทุบนี่จะไปทุบ นั่นแหละท่านแม่ทัพจะไปทุบผัวพวกเจ้าเด้อว่าออกหาเสียงออกโน่นนี่ ผีบ้าเอ้ยผีเปรตเอ้ยสู
ใครออกหาเสียง
บอกว่า
แม่ทัพเหรอ
ท่านแม่ทัพไปหาเสียงไปโน่นไปนี่ไปนั่นโอ้ไม่ใช่หน้าที่จะเป็นบ้านี่
อ๋อ เขาไป
นั่นแหละนั่นแหละนั่น
ให้กำลังใจคนไทย
นี่แหละจะมีใครทำได้เหมือนท่านไหมไม่มีไม่มี
คือปากคนเราอ่ะก็พูดให้น้อยๆหน่อย
ปากคนช่างมันปากเหมือนหมาเห่าบ๊อกบ๊อกไปตามเรื่องแต่หมามันน่ารักแต่คนมันไม่น่ารัก
พูดนิดนึงก็ผิดไปแล้วนะพูดให้น้อย
แต่ไม่เป็นไรหรอกว่าพี่ว่า
ๆนิดนึง ไม่เป็นไรพี่พูดเยอะได้ตอนนี้เพราะทำคลิป
บู กูละไม่ให้กูละคนไทย มึงรู้บ้างไหมเฮ้ยใครเป็นคนทำ
เออ
กูละเว้ยเฮ้ยใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้ไทยล่มจม
เออเออเออ
อย่ามาดึงฟ้าให้ลงตาม
เออ
อย่ามาย้ำน้ำใจของคนไทย
เนี่ย
แค่เมียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย
โอ้
แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงานเฮ้ยเฮ้ย
เออ อืมอืมอืม
ไม่ได้หรอกพอถึงเวลามันจักมัน
มันไปเอง
ดิฉันก็ว่าดิฉันจะไม่
จะไม่พูดใช่ไหม
แสดง ไม่พูดไม่แสดงพฤติกรรมอะไรต่างๆแบบนี้แต่ สุดท้าย
นะเขาก็พูดไปก่อนเรา
ดิฉันก็ต้องทำเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เอาจะขอถ่ายรูป
ฮะ
จักหน่อย
เหรอคะ
เดี๋ยว เพราะรูปที่เรานั่งตรงนี้มันสวยนะพูดถึงนะ
อากาศดีแล้วนั่นหนูมาถ่ายบ่อยที่นี่
เดี๋ยวไม่ใช่พูดรูปกับเราสองคนเนี่ยนะ
อ่ะถ่าย ถ่าย
เหมือนกับว่ามันสวยนะเยอะ
ค่ะ
เอาถ่ายยังไงเธอ
จะไปรู้พี่เหรอหนูก็ยิ้มค้างไง
ชักเลยด้วย
มันจะได้ด้วยเหรอพี่ stop พี่ก็จบคลิปไปก่อนไง
เดี๋ยวพี่ไม่จบไม่ได้
จบไม่ลง
อ่ะต่อ
เอาแล้วสรุปแล้วถ่ายปะรูป
ก็
เหมือนไม่ได้ถ่ายนะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
มันเหมือนไม่ได้แต่พี่กดเองก็ได้
เดี๋ยวถ้ามันมืดนะถ่ายไม่ได้นะจะบอกให้แล้วแต่
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปก๊อป็
ก ตอนนี้ก็ เดินเล่นๆกันมา โอ้นาฬิกาก็ไม่ได้เปิดไม่รู้เวลา
ตอนนี้ 6:34 น.
ก็คือ ช่วงใกล้จะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะเห็นข้างหลัง
เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง
นะคะข้างหลัง
ข้างหลังเราก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีเห็นไหมเห็นไหม
ใบไม้เหลืองแล้ว
แต่เราก็ยังไม่เปลี่ยนใจนะยังเปลี่ยนใจยัง เปลี่ยนใจยัง
เปลี่ยนทุกวัน
โอเค
หนูเปลี่ยนทุกวันใจ
มันเป็นความจริง
นะ
ความจริง ความจริงความจริงก็คือความจริงว่า
ความจริง ความจริงก็คือความจริง
เราก็
วันนี้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้าย <laughs> หนูเปลี่ยนใจทุกวันอันนี้เขาเรียกเปลี่ยนใจไหม
เรียกว่าความไม่แน่นอน
เหรอ
ความไม่แน่นอนแต่ที่แน่ๆ
ความ ไม่ยั่งยืนในชีวิต
แต่ที่แน่ๆก็คือ
เอาแสดงว่าหนูทำถูกกันในความถ้าเปลี่ยนใจทุกวันคือความไม่แน่นอน
ถ้า คือ ถ้าคุณเห็นว่าความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนเนาะหรือว่าคุณเปลี่ยนใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นคือคุณเห็นความจริงของชีวิต ความจริงของชีวิตนี่มันไม่มีอะไรที่
เอา
แน่นอน
ขออนุญาตยัง
โอ้จะไปขออนุญาตทำไมล่ะก็เอามาแล้วเนาะ
กดออกไปเลย
ความไม่แน่นอน
ดอกไม้
ดอกไม้จะบาน
ไม้จะบา น จะบานจะช้า และก็หุบไป
ฟ้า ไป ดอกไม้ ดอกไม้จะบานบริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ ดอกไม้ งามสดใส มอบให้ทหารไทย จากเยอรมัน
<laughs> ก็วันสบายๆนั่งชิวๆนะคะวันนี้ ด้วยบรรยากาศ เดินมาแล้วร้อนน่ะ ปกติก็จะอากาศเย็นนะ ขอบฟ้า
เนื้ออาณาใดกัน
ใดๆ
ขอบฟ้าจะกัน ว่านก บอยบิน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมาผูกพัน
รักข้ามแผ่น ดิน
ดิน
อุ๊ย เด็กขี่ม้า
ของเราให้เป็นดวงเดียว รักข้ามขอบฟ้า ส่งใจมา แจ่มจีรัง เขาสู่ เขาเปิดเพลงนี้มาเราก็เลย
เป่านกหวีดเหรอ
<laughs> ก็เป็นความสุขของเราสองคนที่
ก็คือ คล้อยตามไปได้เลยใช่ไหม
ได้
ได้เลย
พอได้ตอนนี้เราก็เปลี่ยนใจแล้ว
ขอดื่มน้ำเป๊ปซี่หน่อย
คือฉันเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนใจแล้วจ้ะเพราะว่าครั้งที่แล้วไปเอาส์บวกนี่ฉันพลาด แต่ว่ากันเป็นการพลาดที่ดีมากที่ทำให้ฉันได้มีสติเด้อทำให้สาวประพันธ์มีสติแล้วก็ เพื่อนที่ร่วมทางเราก็ต้อง
ดูแล
ดูแล <laughs> กูไม่ค่อยดูแลหรอก กูไปตาม
ปล่อยปละละเลย
กูก็ไปตามเรื่องของ กูไปตามเรื่องของกูเลย จนว่ากูไม่มีเรื่องพูดกูไม่มีเรื่องพูดแต่สุดท้ายกูก็ต้องหันมากำคือเก่าเพราะกูไม่มีใครเขาก็ไม่มีใคร
ไม่ใช่หรอกหนูไม่ต้องการให้ใครมาเจาะแจ๊ะมาดูแลมาจุกจิกอะไรกับหนู
โอ้ยฉันก็ไม่อยากจะดูแลใครหรอกแล้วใครก็อย่ามาดูแลฉัน
สรุปแล้วถ้าเราถามอะไรสักคำเนี่ย
บอกคอยว่าตอบ <laughs> คอยก็เป็นแบบนี้
ไม่รู้เว้ย ไม่รู้เว้ย อย่าไปยุ่งกับเขา
อ่ะร้องเพลงกันหน่อยนะคะร้องเพลงมา
พี่ <laughs> ร้องไม่ออกอันนี้ก็จะหมดแล้ว
ร้องเพลงกันดีกว่านะ
เพลงอะไรอ่ะ
แล้วแต่เราอยากร้องเพลงอะไรก็ร้อง
แต่ก็ เริ่มใหม่ดีกว่าเริ่มคิดใหม่
อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่เรามาเจอกันแล้วก็พอดี น้องเพนหรือโค้ชเพนนี่ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่2ขอบคุณทหารทุกคนขอบคุณพี่น้องชาวไทย ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งเป่านกหวีดนกหวีดเธอก็ไม่ดังเลยเอาเธอพูดหน่อย
เป่านกหวีด คือก็ เขา ฮัลโหล
ฮัลโหล
แม่ทัพก็คือยังอยู่
ศูนย์รวมตอนนี้
สร้างความอบอุ่นให้คนไทย
ศูนย์รวมใจของไทยทั้งชาติ เกี่ยวกับ ความ
นี่รอยยิ้มก็ยังให้อยู่ เดี๋ยวเรามาต่อเรื่อง จะพูดดีไม่ดีก็ถ้า
พูดได้พูดได้
แต่ว่าต้องเป็นคนละช็อตนะต้องจบเรื่องแม่ทัพไปก่อนเดี๋ยวจะทำให้ สีสันของแม่ทัพเนี่ย ถ้าจะพูดอีกคนเดี๋ยวก็จะ
เราไม่ต้องพูดอีกคนหรอกแต่วันนี้เราชั่วโมงนี้เราพูดถึงท่านแม่ทัพ ให้กำลังใจพี่น้องชาวไทย
แต่ก็จะพูดถึงอยู่อีกคนหนึ่ง
เรามีความสุขที่จะพูดนะ ที่พูดอีกพูดเถอะอีกคนหนึ่งถ้าเกี่ยวข้องก็พูดกันไปจะได้จบคลิปนี้ครับหน้า
ไม่ได้ 20 นาทีแล้วพอแล้วหนูพูดอีกคลิปหนึ่ง
ลาลาลา ลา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  ลาลา ลาลา ลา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  ลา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 อยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยได้ <laughs> เล่นอะไรหรือมัวแต่ดูข่าวแต่ตอนนี้มาเจอเขาแล้วก็เลย
ใช่ตอนเนี้ย คลิป
เขาถือ
ช็อตก็ไม่ค่อยได้ทำเลยพี่
ก็เหมือนกันก็
ถ้าอยู่บ้านนี่ดูข่าวจริงๆนะ
ดูข่าวจริงตอนนี้ดูข่าวเพราะว่า
ดูจน
ห่วงบ้านเมืองห่วงตัวเองอะไรไปห่วงตัวเองว่าจะรู้อะไรไหมอยากจะพูดอะไรไหม
ดูจริงๆ
ก็ดีก็จริงๆมาหาเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรมากมายหรอกแต่ว่า
ดู แต่หนูเป็นคนที่ไม่ดูละครอยู่แล้วไงแต่พอคราว
ไม่ดู
นี้มาดูข่าวเพลงเพลิงก็ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรทำแต่ YouTube
เฮ้ยเพลงก็ชอบแต่เจ้าของทำนี่แหละ <laughs> โอเคเนาะ
แต่ว่าคราวนี้ นะก็
วันนี้เรามาเจอกันก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
นะคะ ขอบคุณทหารทุกท่านขอบคุณทหารพรานนะคะ
ใจเราก็ยังคงเป็น
เรามีนะคะพระมหากษัตริย์นะคะ
ไทย ชาติเรามีชาติเด้อชาติเรามีชาติ
คุ้มครอง ชาติพระ ชาติศาสนา
มีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยว
พระมหากษัตริย์ค่ะ
พระมหากษัตริย์
โดยเฉพาะตอนนี้
เราประเทศไทยเด่นที่สุดก็คือพระมหากษัตริย์ที่เสียสละชาติบ้านเมืองเสียสละ สถาบันของพระองค์นั้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราเห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นเยาวชนไทยจงรู้เถิดเรียนประวัติศาสตร์ไทยเด้ออันนี้สมเด็จพระราชินีนะ ท่านห่วงใยเราต้องเรียนรู้พระนเรศวรคือใครพระเจ้าตากสินคือใครและบรรพบุรุษบรรพชน คือใครและเราสองคนเป็นใครที่อยู่ในต่างแดนที่รักห่วงใย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ในหัวใจเรา สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตาม
ฝาก
เยอรมัน
กดไลค์กดแชร์นะคะ
กดแชร์
กด Subscribe นะคะ
ช่อง Pen เยอรมันมาแล้วและ
ฝากกดติ๊บติ๊บติดตามนะคะ
ติด ติดตามละออสาวปอพานจ้า
แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า พบกันเด้อพบกัน ฉันคือเก่า
สวัสดีค่ะ